ในวิดีโอนี้คุณจะเห็นภาพเคลื่อนไหวแบบช้าๆแสดงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไก่ดื่มน้ำที่มีแรงดันน้ำสูงเกินไปคุณจะเห็นว่าการระบายอากาศสามารถปกปิดการรั่วไหลของน้ำได้อย่างมากและหาวิธีที่ดีที่สุดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด ให้เริ่มต้นด้วยการระบุสิ่งที่ควรจะเห็นได้ชัดทุกๆคนต้องการสิ่งนี้ ไม่มีใครต้องการแบบนี้ ดังนั้นจะทำให้พื้นแกลบแห้งได้อย่างไร โดยการให้น้ำทั้งหมดเข้าไปอยู่ในตัวไก่ตามที่คุณเห็น ผู้เลี้ยงต้องเข้าใจถึงหลักการสำคัญในการให้น้ำไก่ น้ำที่หกมักเกิดขึ้นเมื่อน้ำที่ถูกปล่อยออกมาจากจุบน้ำมากเกินกว่าที่จะเก็บไว้ในจะงอยปากของไก่ ลูกไก่อายุหนึ่งวันจะกินน้ำในปริมาณที่จำกัด เนื่องจากจะงอยปากที่เล็กของมัน เมื่อไก่โตขึ้นจะงอยปากจะโตตามอายุและผู้เลี้ยงสามารถเพิ่มแรงดันและการปล่อยน้ำเข้าสู่จุบน้ำตราบใดที่สามารถรักษาแรงดันน้ำได้อย่างถูกต้องไก่จะสามารถกินน้ำส่วนใหญ่หรือน้ำทั้งหมดที่ปล่อยออกมาอย่างไรก็ตามผู้เลี้ยงส่วนใหญ่มักจะถูกบอกให้เพิ่มแรงดันน้ำให้สูงโดยมีความเชื่อว่าปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นทั้งหมดที่ปล่อยออกมาจะเข้าไปอยู่ในตัวไก่ซึ่งจะทำให้การกินอาหารเพิ่มขึ้นและมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น แต่ไม่ได้คำนึงถึงปริมาณน้ำที่ปล่อยออกมามากขึ้นนั้น จะหกมากกว่าที่ไก่จะกินเข้าไปได้ทั้งหมด ดูสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อแรงดันน้ำเพิ่มสูงเกินไปที่แรงดันน้ำที่สูงขึ้นน้ำจะถูกปล่อยออกมาจากจุบน้ำมากเกินกว่าที่จะเก็บไว้ในจะงอยปากไก่น้ำส่วนเกินนี้มีแนวโน้มที่จะไปทุกๆที่ซึ่งทั้งหมดที่มากเกินไปนี้จะสิ้นสุดลงที่พื้นแกลบในโรงเรือนเห็นได้ชัดว่าน้ำส่วนเกินที่ไก่ไม่ได้กินไม่ได้ส่งผลทำให้ไก่กินอาหารได้มากขึ้น และสิ่งที่น่ากังวลกว่านั้นน้ำส่วนเกินที่หกลงบนพื้นแกลบก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพทำให้ไก่เกรดต่ำลงและทำลายประสิทธิภาพการเลี้ยง ในสภาพอากาศร้อนผู้เลี้ยงมักมองเห็นพื้นแกลบแห้งและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มแรงดันน้ำโดยคิดว่าไก่ได้รับน้ำไม่เพียงพอแต่การที่พื้นแกลบแห้งบ่อยครั้งเป็นผลมาจากการระบายอากาศที่ดีมากจึงไปปกปิดการรั่วไหลของน้ำโดยน้ำที่รั่วไหลจะถูกระเหยออกไป น้ำที่รั่วไหลจากแรงดันน้ำสูงทำให้สูญเสียน้ำและค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ขนาดจะงอยปากไก่ยังคงจำกัดการกินน้ำในช่วงที่อากาศร้อน ขนาดจะงอยปากจะไม่ใหญ่ขึ้นในช่วงอากาศร้อน หรือขนาดเล็กลงในช่วงอากาศเย็น ดังนั้นน้ำรั่วไหลมักเกิดขึ้นเสมอ เมื่อน้ำถูกปล่อยออกมามากเกินกว่าที่จะเก็บไว้ในจะงอยปาก หลังจากเพิ่มแรงดันน้ำในช่วงสภาพอากาศร้อน ผู้เลี้ยงอาจล้มเหลวในการลดแรงดันน้ำเมื่ออากาศเย็น และการระบายอากาศกับการหมุนเวียนอากาศจะลดลง ผลที่ตามมาคือ พื้นแกลบเปียก และการเสื่อมของสภาพแวดล้อมไก่และประสิทธิภาพไก่ สิ่งสำคัญคือ ควรปรับแรงดันรายน้ำในปริมาณที่เพียงพอสำหรับจะงอยปากไก่ และให้น้อยที่สุดหรือไม่มีเลยสำหรับพื้นแกลบ เยี่ยมชมเว็บไซต์ Poultry Watering You เพื่อดูวิดีโอเพิ่มเติม และขั้นตอนการจัดการต่างๆในทางปฏิบัติเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงไก่